สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่ทำเนียนลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งกันยายน สิบเลขเด็ดเลขดังงวดวันที่หนึ่งกันยายน สามหนึ่ง สามแปด ห้าเก้า สองหก เจ็ดสอง เจ็ดสาม เก้าสอง แปดห้า ห้าเจ็ด สองหนึ่ง งวดวันที่สิบหกสิงหาคม เลขชุดสองตัว สองแปด เข้าสองตัวล่าง นำแม่ทำเนียนลอตเตอรี่เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุดสองตัว ห้าเก้า เจ็ดสอง แปดห้า แปดห้า ของเสือตกถังเป็นห้าแปด ห้าเจ็ด เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค ชนกับชุดสองตัว สองหก แปดห้า สองหนึ่ง เทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้าง ชนกับชุดสองตัว สองหก ของเลขนำลาภเป็นหกสอง เจ็ดสาม เจ็ดสาม ของเลขนำลาภเป็นสามเจ็ด แปดห้า แปดห้า ของเลขนำลาภเป็นห้าแปด เทียบชนกับเลขแปดทิศ ชนกับชุดสองตัว สามหนึ่ง สามแปด ห้าเก้า เจ็ดสาม เจ็ดสาม ของเลขแปดทิศเป็นสามเจ็ด แปดห้า แปดห้า ของเลขแปดทิศเป็นห้าแปด และห้าเจ็ด เทียบชนกับลาภผลพูนทวี ชนกับชุดสองตัว เก้าสอง ห้าเจ็ด เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุดสองตัว สามหนึ่ง ห้าเก้า เจ็ดสาม เจ็ดสาม ของเลขประชานิยมเป็นสามเจ็ด และห้าเจ็ด ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ